ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับตอนนี้เราอยู่กันใน Game FrostPunk ภาคที่สองแล้วนั่นเองนะท่านผู้ชมโอ้เสียดายมากเมื่อกี้ คือตอนเราเล่นไปตอนช่วงต่อจาก Automaton ใช่ไหม มันเลยประมาณวันสองวันนั่นเองท่านผู้ชมแล้ว เรากดอัดไปแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมแล้วรู้สึกโปรแกรมมันเด้งแล้วมันเราแบบแล้วมันไม่สามารถที่จะซ่อมไฟล์ต่อได้คือหายไปช่วงหนึ่งแต่หายไปไม่เยอะหายไปประมาณหนึ่งวันคือตอนนี้เราสร้างเยอะมากเราสร้างเตาพวกนี้แล้วใช่ไหมเราสร้างเตาทรัพยากรเราจะพยายามสร้าง research อันนี้ขึ้นมาใหม่แล้วก็สร้าง ทรัพยากรต่างๆขึ้นมานั่นเองนะท่านผู้ชมเพื่อที่ ให้มันลุยไปต่อได้ไงบอกเลยว่าเราพลาดเฉย เราดันพลาด ไปหน่อยนึง มาเรามาลุยกันต่อดีกว่าท่านผู้ชมตอนนี้ใกล้ใกล้จะเป็นความจริงของเราแล้ว เฮ้ย engineer เยอะนะเนี่ยอ๋อมันใส่ไม่ได้ เฮ้ยเราลดจำนวนคนได้เพราะว่าเราเอาใส่ตรงนี้ใส่แล้วเอา engineer ใส่ดีกว่า engineer เราเยอะมากแล้วเอานี้ไปหาอาหาร สวย เออตอนนี้คือน่าจะ work มาก บอกเลยว่า research เร็วอย่างเร็วอะท่านผู้ชมตอนนี้ research แบบ บุกทะยาน เราได้เวลาที่เราจะต้องเพิ่มไอเตานี้ขึ้นมายัง overheat เฮ้ยไม่ใช่ดิเราต้องสร้างอันนี้ขึ้นมาก่อน อะไรนะ นี่ steel เหล็กเหล็ก โอ้รอบนี้เหมืองเหล็กอยู่ไกลมากเลยอะ อยู่ไกลจริงท่านผู้ชม เฮ้ยคนเอาหมดแล้วอ่ะตรงนี้เฮ้ยตายแล้ว ไม่คิดว่าจะหมดแล้วอ่ะ ใส่ตรงนี้เลยฮะเพราะว่าทรัพยากรมันเกินฮะ ใส่เพื่อให้เขาไปขุดหาถ่านได้เยอะขึ้น ส่วนตรงนี้โอ้เหล็กอยู่ไกลอ่ะ ไม่มีอยู่ตรงนี้เลยเหรอ วิเหล็กไกลมาก อ่ะไม่ใช่นี่หว่าผิดอันโทษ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  steel walk คอเลนซาวอันนี้นี่โหเหล็กไกลอ่ะท่านผู้ชมไกลมากเลย ตั้งมาเลยฮะหนึ่งแถว เราก็จะวาดอย่างนี้ใช่ไหม ตรงมาได้ไหม เราอยากให้มันตรงมาอย่างนี้ เอออย่างนี้ดีกว่าแล้วก็เอาหุ่นยนต์ไปหาเหล็ก เราจะเอาหุ่นยนต์ไปหาเหล็ก บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน ส่วนคนตรงนี้ก็เดินทางไปอย่างไกลมากเฮ้ยเราเอา research ไอ้นี่แล้วเหรอ อ๋อเราไม่มีเหล็กนี่ว่า งาน research อะไรได้บ้างอะไรที่ประหยัดสุดตอนนี้เราช้ามาก เราช้าเกินกว่าที่มันควรจะเป็นฮะ เราช้าจริงๆ โอ้ย อุ๊ยตอนนี้ถ่าน ถ่านล้นเหลือ เราถ่านเราล้นเหลือมาเอาไม่เหลือนี่หว่า อ๋อแต่เพราะเราเก็บเยอะเราเลยเก็บทัน เราเลยเก็บทันไม่ได้เก็บเยอะ เอาอันนี้มาเอาอันนี้ออกแล้วใส่อันนี้ลงไปเพื่อผลิตถ่านเรื่อยๆ แล้วใส่ตรงนี้ น่าจะ work ขึ้น โอ้ตอนนี้คนเรามีเยอะมากแต่อาหารมันไม่พอตอนนี้แบบ เริ่มมีคนเริ่มหิวเริ่มโหยหา เราช้ามาก ตอนนี้ลดทรัพยากรลงห้าคนหลังจากไปหาอาหาร ก็คือตอนนี้เรามีสามหลังใช่ไหมสิ เรามีสามสิบสี่สิบห้าคน เราจะประหยัดไปอีกสิบห้าคนคือประหยัดมาก First Amputation พวกเขาอยากได้สถานที่ในการพักผ่อน จัดไปฮะ เราสร้างให้เลยนายอยู่ไปเลย สถานที่ของคนพิการ เราจะให้นายได้อยู่อย่างมีความสุข เราจะไม่ให้พวกนายได้ลำบากนะ ไม่ต้องห่วง พวกเราจะไม่ให้นายอยู่อย่างอดอยากแน่นอน เพราะงั้นเองอยู่บ้านพิการอยู่อยู่อยู่ใกล้ๆโรงงานได้ไหม ดีไหม อยู่ใกล้ๆโรงงานแล้วกันสหาย เออ บ้านพักคนพิการไง เองขอมาก็อยู่ไป เวลาขึ้นปะวิตายแล้วขึ้น วิชิบหายแล้ว ขึ้นมากไหมอะเฮ้ย อันนี้ยังไม่ขึ้น อุ้ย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 เย็นหมดเลย เย็นเย็นเย็น เย็นแบบนี้ไม่ดีแล้ว เราจะปรับอันนี้ขึ้นมา โอ้ ไม่ใช่เรื่องดีเลยแฮะ
Get going. Time to earn your bread.
วิได้อยู่สวยโอ้แต่มันหนาวอ่ะ หนาวมากหนาวมาก แล้วเราเปิดอีกอะ เปิดอีกก็ไม่ช่วยแล้ว overdrive คือตอนนี้เราช้าเกินไปไงท่านผู้ชมเราช้าเกินไป เราต้องแบบรีบวิจัย ตอนนี้เราประหยัดไปอีกสิบห้าคนใช่ไหมตอนนี้ต้องหาทรัพยากรในการทำตรงนี้ แล้ว พวกเขาเหนื่อย พวกเขาหนาว เข้าใจแล้วเพื่อนใจเย็นนะ เดี๋ยวเราทำให้ ตอนนี้ความหวังของเราคือเต็มหลอดละ เฮ้ยพวกนายโอ้โห จะโดนหิมะกัดอะไรกันขนาดนั้น อันนี้อะไรอีกอะไฟเทนแพนเทียน เอ้าเฮ้ย เองจะมาทะเลาะกันทำไม ปล่อยพวกเขาไป แล้วเขาจะตาย เอาไม่ปล่อยดิ พวกเองต้องห้าม ต้องแยกกันดิ อยู่ๆจะมาไอ้นี่ไม่ได้เฮ้ยเปิด research ต่อ ต้องเป็นไอ้นี่ต่อเรื่อยๆ ตอนนี้เราช้ามากแล้วท่านผู้ชม เราช้าเกินไป เราช้าเกินไปแล้ว อัพขั้นนี้ต่อเลยได้ไหมเหล็กเหล็กไม่พอ อัพอะไรได้อีก อันนี้แล้วกัน เพราะว่ามันจะได้ boost ไอ้นี้ขึ้นมาตอนนี้ เฮ้ยถ่านได้อยู่ เราหาได้ต่อวันวันละพันสามใช้เจ็ดร้อยต่อวัน โอเค ถือว่าเราบริหารได้ดีนะท่านผู้ชม เราบริหารได้ดีมาก บอกเลยเราบริหารได้ดีมาก อีกหนึ่งชั่วโมงเราจะไปถึง Winter Hope ความหวังของพวกเรากำลังจะมาถึง ไม่ใช่ความหวังนี่ความสิ้นหวังใกล้จะมาถึงนะท่านผู้ชม ตอนนี้เราช้ามาก Overdrive อันนี้เพิ่ม อาจะใช้ถ่านลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องมาแต่สิ่งที่เราจะใช้ในต่อไปมันไม่ใช่อันนั้นนะสิ แต่เป็น เรียกว่า บ้านบ้านบ้านเราต้องสร้างบ้านขึ้นมา ตอนนี้เราต้องทำบ้านละ ถึงแล้ว ถึงแล้วฮะ Search for the order Winter Station Team Forecast พวกเราได้มาถึงสถานที่แห่งหนึ่ง นี่ไงเราได้เจอบันทึกของนักวิทยาศาสตร์แห่งหนึ่ง ถูกต้องไหม พวกเขาได้ มีความหนาวเย็นเกิดขึ้น อ้าว ยังไม่ใช่ที่นี่อ่ะ อันไหนเนี่ย เอา Winter Home อุ้ยตกใจคิดว่าถึงแล้ว เราจะไปเลยไหม ไปเลยแล้วกัน ความหวังของเราเยอะละ ไปได้ไหม ไปได้ เพราะตอนนี้ความหวังของเราเยอะขึ้นมาก คือเต็ม ถ้าเกิดเรารอให้มันน้อยแล้วมันใช้ไปมันจะเป็นเรื่องฮะ มันจะอันตรายกว่านี้ เราต้องไปแล้ว เราต้องเดินทางไปฮะ ตอนนี้เราอยู่ในศูนย์ของการวิจัย ตอนนี้โอเคมากแล้ว เราโอเคมากแล้ว
Get going.
อ่านเราก็หาได้ต่อวันเยอะมาก ตอนนี้สร้างบ้าน สิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือสร้างบ้านแล้วฮะ สร้างสร้าง โอ้ยเหล็กไม่พอ เราจะ option อีกอันนึงก็คือบ้านจะมีความร้อนขึ้น โอ้ตอนนี้ประชากรประชากรคือแบบเราป่วย ป่วยล้มเหลือ อันนี้ฮะจะทำให้บ้านร้อนขึ้น ตอนนี้ความหวังของเรามี เฮ้ยอันนี้คืออะไร
Work day ends. It's off time.
อันนี้คืออาหารหรือจะเพิ่มเตียงนอนเพิ่มฮะ เราต้องมีที่พัก โอ้ โห พอพักเสร็จ
Hear me, hear me.
ปั๊บ คนไข้หาย
New law in the city.
นี่ฮะ เข้าไปแล้ว สถานที่ The Fall of the Winter Hope พวกเราได้มาถึงสถานที่แห่งหนึ่ง Rune City เป็นอาณาจักรที่ล่มสลายไปเรียบร้อยแล้วมีซากศพมากมายที่ล้มตายของเมืองนี้ก็คือเตาปฏิกรณ์มันระเบิดนั่นเองนะท่านผู้ชม Where on all O ก็คือเราต้องเอาทรัพยากรพวกนี้มาเลยฮะ ต้องเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากฮะ เพราะว่าเตาปฏิกรณ์ก็คืออันนี้นั่นเอง ถ้ามันระเบิดก็คือล้มละลาย We are alone พวกเราจะไม่อยู่คนเดียว ความหวังของพวกเราลดฮวบ ไปนะ มาแล้วฮะ เราประชากรได้แตกตื่นวุ่นวายฮะ งานนี้ พวกเราจะทำไงดี พวกเราควรที่ไปที่ลอนดอนนะ พวกเราจะเดินทางไปที่นู่น ไม่ได้ ถ้าเกิดพวกเราเดินทางจะเป็นไง แล้วพวกเราจะทำไงกันต่อดี ถ้าเกิดพวกเราตาย ขนาด Winter Home ยังล่มสลายไปแล้วเลย พวกเราจะตายกันหมด ไม่นะ Winter Home has fallen ก็คือ มีหลายคนวิตกกังวลแล้วว่าจะทำยังไงก็ดี มีบางส่วนที่เลือกที่จะเดินทางกลับลอนดอน หรือพวกเขาไร้ซึ่งความหวัง น้ำแข็งมันจะปกคลุมพวกเราทั้งหมดแล้วพวกเราจะตาย Choose all part ก็คือตอนนี้พวกเราต้องเลือกแล้วฮะว่าเราจะเป็นผู้นำแบบไหน Order and Discipline เป็นประเภทแบบ เผด็จการก็คือในรูปแบบของจักรวรรดิหรือ Faith and ก็เรียกว่าศาสนาละกันก็คือ เป็นศรัทธาก็คือมีความศรัทธา รอบนี้ผมอยาก เล่นไปในรูปแบบของความศรัทธาก็คือศาสนาจักรพวกเราจะไปทางศาสนาจักรเห็นไหม House and Prayer อันนี้เลยนั่นเองก็คือโบสถ์ผมจะเล่นโบสถ์เพราะว่ามันจะทำให้เราสร้างความหวังได้เยอะขึ้นนั่นเอง อันนี้ฮะพอสร้างเสร็จนะบ้านเราจะอยู่ตรงบ้านพอดีเราจะยุบบ้านตรงนี้ออกหนึ่งที่ เราจะยุบบ้านตรงนี้ออกหนึ่งที่ ใช่ไหม เออยุบบ้านออกตรงนี้หนึ่งที่แล้วเอา ตรงไหนอีกดี ตรงนี้อีกหนึ่ง ยกเลิกออกไปเลย เราจะทำลายบ้านตรงนี้ออก แล้วเปิดโอตรงนี้ เอาส่งส่งผู้นำคนนี้ไปตาย เรียกว่าส่งส่งกลุ่มนี้ไปตาย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เราจะส่งเขาไปทำไมอ่ะ มานี่ดิ เออมานี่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 ย้ายที่ย้ายที่เพื่อนย้ายที่ เออนี่มันเราว่าอัปเกรดบ้านถูกต้องนะอัปเกรดโบสถ์ เราจะอัปเกรดโบสถ์แล้วฮะตรงนี้ ไม่ตายแล้วอัพไม่ได้อ่ะ ไม่พอแฮะ ไม่พอกับสถานที่ถ้าอย่างนั้นเอาตรงนี้เลยละกันหนึ่งจุด โบสถ์ตรงนี้หนึ่ง ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้อีกหนึ่งเอาเอาที่มันคุมเยอะสุดหน่อย ตรงนี้หนึ่งแล้วก็กลับไปสร้างบ้านเหมือนเดิมแต่บ้านรอบนี้จะเป็น บ้านแบบหนาวเย็น แล้วก็ตรงนี้แล้วก็วิจัยต่อ ตอนนี้บ้านน่าจะอบอุ่นได้บ้างแล้วก็สิ่งที่เราต้องทำต่อไปคืออันนี้ฮะ ตอนนี้พวกเขามีซึ่งความหวังแล้วเราได้สร้างโบสถ์ให้เขา ตอนนี้มีประชากรมากมายที่เลือกเดินทางไปที่ลอนดอนจำนวนสิบหกคนเราต้องพยายามหยุดไม่ให้เขาเดินทางไปถึงนะ ไม่ใช่เดินทางไปถึงนี่พยายามหยุดอย่าให้เขาออกจากเมืองเราไม่งั้น จะเป็นอันตรายเพราะเมืองเราจะขาดคนไม่ได้ เพราะถ้าเราขาดคนไปแล้วล่มสลายเนี่ยเอ้ยมันอะไรนักหนาเนี่ย เฮ้ยพวกเขาจะร่วมเดินทางไปที่ลอนอย่าพึ่ง อย่าพึ่งไปที่เมืองลอนดอนมันจะทำให้พวกเจ้าเป็นอันตรายนะใช่ พวกเองจะรีบไปไม่ได้อยู่เป็นเพื่อนเราก่อน ตอนนี้เหล็กมันไม่พอจริงๆนะท่านผู้ชม เราต้องผลิตเหล็กให้ได้เยอะที่สุดอ่ะ อุ้ย มันลดลงแล้วแบบนี้เราใช้อันนี้เหมือนเดิมฮะลดจำนวนเห็นไหม เอ้ยกลับมาเย็นฉ่ำล่ำเหลือ นี่เจอประชากร เฮ้ยมีผู้ใหญ่ engineer ล้วน ได้เวลาที่โอ้โหแต่เหล็กมันไม่พออ่ะเหล็กไม่พอจริงๆมีอะไรผลิตเหล็กได้มั้ย เออผลิตเหล็กขึ้นมาหน่อยดิทำงานหน่อยเพื่อน ตอนนี้เราเหลือหกคนเอง เฮ้ยโอ้โหอาหารไม่พอ เฮ้ยตอนนี้คืออันนี้ก็เยอะขึ้นเอ้ยอันนี้ถอดออกมาก่อน ถอดออกมาหน่อยถอดออกมาหน่อยแล้วใส่อันนี้ลงไป คือตอนนี้แบบอาหารเราเยอะเกินไปแล้ว
Time to rest, folks. Work's out
อาหารเราเยอะเกินไปแล้วเราต้องเปิดผลิตอันนี้แล้วท่านผู้ชม
today.
ใจอะ ความหวังของพวกเรากดเลยฮะไปเร็วเข้าสู่ศาสนา ผมจะบริหารแบบในรูปแบบของเจ้าลัทธินะ เพราะงั้นอาจจะไม่ว้าวของใครหลายๆคนนะท่านผู้ชมยังไงขออภัยด้วยจริงๆ เฮ้ย มีสร้างขึ้นมาแล้วอันนี้เปิดตรงนี้แล้วทำงานช่วงเช้าเองต้องทำงานตลอดเวลานะ อันนี้เป็นเตาเพิ่มแรง เพิ่มกว้างก็ดีขึ้นอันนี้ทรัพยากรในการค้นหาดีขึ้นอันนี้บ้านเฮา สิ่งที่เราต้องทำคืออันนี้ฮะ Steam Steam เราต้องการทรัพยากรได้เยอะขึ้นอ่ะ เป็นอันนี้ก่อนนะเหล็ก เฮ้ยไม่ได้เราต้องหาอาหารก่อนเออ ตอนนี้เราต้องหาอาหารก่อนอาหารไม่พอ
Time to get to work.
อาหารไม่พอฮะ อาหารเราไม่พออ่ะเรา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  เรากลับมาที่ส่วนนี้ก่อนได้ไหมแล้วก็ไปที่ อันนี้ เราจะไม่ใส่ขี้เลื่อยฮะเราจะใส่น้ำเรามีซุปในการกิน
New law.
เราจะใช้
A new law has passed.
ซุปที่มีเนื้อเพื่อให้ทุกคนได้แบบอิ่มหนำสำราญ ถ้าเกิดทุกคนอิ่มใช่ไหมแล้วมันจะมีความสุขฮะแล้วมันจะป่วยน้อยลง อันนี้ใส่มาเลยสี่สิบก็คือหาอาหารตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงฮะก็คือมันจะทำงานเรื่อยๆ อันนี้คืออะไรอ่ะ Research Report อันนี้ทรัพยากร อันนี้ก่อนฮะ Medic คือรักษาพยาบาลเร็วขึ้น ตอนนี้สิ่งที่เราขาดไปคือ เราต้องการไอ้นี่แล้วอะ ต้องการสิ่งที่เยอะกว่านี้ ตอนนี้เราประชากรหิวหิวมาก เราจะใส่ตรงนี้พวกเขาไปเป็นสามคนเพื่อผลิตอาหารได้เร็วขึ้น มีผู้ป่วยแล้วมีบ้านที่ต้องอยู่ ผ่านอุ๊ย
Gather your tools.
ป่วยป่วยเพียบเลยคราว นี้
The shift is ending.
ไม่นะจะป่วยอะไรเลยบ่อย คือสถานที่ของเราพวกพวกเจ้าจะป่วยบ่อยไม่ได้ พยาบาลสถานที่ศูนย์อันนี้ต้องเยอะขึ้นแล้วก็ผลิตบ้านก่อน หนึ่งสองสาม พวกเจ้าจะป่วยไม่ได้ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำ มีเยอะมีเยอะมาก บอกเลยว่าเยอะแบบเยอะจริง ใช่ไหมตอนนี้เราอุ้ยถ่านร่วงอ่ะถ่านมันร่วงจำนวนในการหาของเราร่วง ผลิตต่อผลิตต่อ อาหารมันขาดไงท่านผู้ชมพออาหารขาดแล้วเปิดโอไม่ได้ อุ้ย เอานี่มาก่อนเลยฮะ
Hear me, hear me.
คนพิการคนพิการ มีโอกาสที่จะ
New law in the city.
เรียกว่า สามารถกลับมาทำงานเหมือนเดิมได้ตอนนี้มีคนหิวเยอะ ตอนนี้เป็นเรื่องแล้วท่านผู้ชมคือ ทรัพยากรเราไม่พอ
Work time, get moving.
เราเราหาอาหารไม่พอละ ตอนนี้สิ่งที่ขาดจริงๆคืออาหาร Research มอ scout เราเอา scout เพิ่ม เราต้องการ scout อาหารหาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในหนึ่งวันหา สามสิบ เปิดมาเลยเราต้องเพิ่มอีกหนึ่ง เราจะส่งพวกเขาไปที่ ที่ไหนดีเอาตรงนี้ก่อน พวกเขาเจอผู้รอดชีวิต Reset by Beat พวกเขาได้ยินเสียงบางอย่างจึงได้เข้าไปดูเราพวกเราก็ได้เจอเหล่าผู้รอดชีวิตในถ้ำแต่มีบางอย่างที่พุ่งเข้าไปหาพวกเขา เราจะช่วยหรือจะปล่อยพวกเขาตายถ้าเกิดพวกเราปล่อยพวกเขาพวกเขาก็จะตายแต่ถ้าเกิดเราไปช่วยเรามีโอกาสที่ อ่านักเดินทางของพวกเราตายแต่จะช่วยผู้คนที่อยู่ในถ้ำได้ แต่ถ้าเราไม่ช่วยพวกเราก็รอดแต่คนในถ้ำตายเราต้องช่วยฮะเพื่อที่เรามีความหวัง We had to help the survive ก็คือพวกเราช่วยเขาได้สำเร็จโดยที่ผู้รอดชีวิตยังอยู่ครบทุกคนเจ๋ง สวยมาก เราไม่เสียใครไปเลยแถมได้ทรัพยากรกลับมาด้วยได้ผู้คนนั่นเองเราเอาคนเป็นทรัพยากรแล้วทุกวันเนี่ย บอกเลยว่าอย่างเจ๋งฮะตอนนี้ พร้อมแล้วเราพร้อมที่จะ Lighter Scout คือให้พวกเขาไปอย่างรวดเร็ว เราจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า อาหารใจเย็นสหายเรากำลัง สร้างสิ่งที่เรียกว่าอาหารให้พวกนายอยู่ เฮ้ยอาหารเพิ่มมายัง รอก่อนรอก่อนโหอาหารตั้งร้อยสิบหกครัวเรือนมันเยอะเหลือเกิน อุ้ยตอนนี้บ้านก็ต้องสร้างแต่เหล็กเอ้ยเราได้เหล็กมาเราต้องสร้างอันนี้ด้วย ตอนนี้เรามีคนอยู่เยอะมากทำให้พวกเขา วิจัย อิกนอไม่สนใจสนนี่ไม่สนไม่ได้พวกเองจะไปนู่นไม่ได้เราอยู่เป็นเพื่อนก่อนดี อ่ามีคนหนึ่งเดินทางไปนู่นถ้างั้นเราจะเดินทางมานี่ฮะโคลอเหมืองเราจะไปที่เหมืองในอีกสองวันถึง แล้วเราก็จะผลิต โอ้ไม่พอไม้ก็ไม่พอไม่มีอะไรพอเลยสักอย่างโอ้โห เพิ่มตรงนี้แล้วกันเนาะ เราขออนุญาตเพิ่มหน่อยคือไม่พอแล้ว คือมันไม่พอเลย
Brace yourselves. Cold is coming.
อุ๊ยอากาศหนาวตอนนี้เป็นไงบ้าง เปิดตรงนี้เปิด ได้อยู่นะไม่เร็ว ยังไหวยังไหว ได้อยู่ได้อยู่ได้ อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่เร็ว
Get going.
ไม่เร็วไม่เร็วเท่าไหร่
Time to earn your bread.
เพิ่มตรงนี้ไปเลยแล้ว ตอนนี้เราหาอาหารได้วันหนึ่งน่าจะโอเคอยู่ปะ ไม่ค่อยโอเท่าไหร่เลยครับ ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ยตอนนี้คือเหล็กเหล็กเยอะมากแต่สิ่งที่ขาดคือต้นไม้ ตอนนี้ research ของเราคือเหล็กพอทรัพยากรพอเราต้องไปขั้นต่อไปแล้วท่านผู้ชมเราต้องไปอันนี้แหละ ถ่านถ่านไม่พออ่ะถ่านบอกเลยว่าไม่พอแน่ เราต้องเก็บตรงนี้ด้วย แล้วก็ส่งคนไปเก็บคือเราต้องเก็บเลยอ่ะ ตอนนี้ไม่พอฮะเราขยายตรงนี้ generator เป็นอันใหญ่ขึ้น Steam core เหล็กเราได้เหล็กมาด้วยส่งไปต่อฮะ เราต้องหาคนเพิ่มเราต้องการ สิ่งที่เรียกว่าอาหารต้องเยอะกว่านี้
It's time off.
ได้เลยเดี๋ยวเราจัดการให้นะ อ่าวางตรงนี้ได้ไหมวางตรงนี้หนึ่ง เราก็ ลายตรงนี้ทิ้ง เพราะเราต้องสร้างสร้างมาเยอะมาก เราต้องหาอาหารตลอด นี่โหความหวัง ไปไหนดี อันนี้โบสถ์
Listen, everyone.
เราต้องเพิ่มความหวังก่อนนะท่านผู้ชมบอกเลยว่าไม่งั้นไม่ไหวแน่ๆ เฮ้ย อย่าเพิ่งพาใครไป ความหวังเราลดรวบเลยอะ Fatekeeper โอ้โห Fatekeeper ก็ต้องการ ตอนนี้เราได้ coal coal เยอะมาก coal generate ตอนนี้เราใส่คนเพิ่มไปเป็น อันนี้พอก่อน ตอนนี้เตาบอกเลยว่าทุกคนน่าจะรอด น่าจะรอดแต่สิ่งที่ช้ากว่าตอนนี้ คืออันนี้ฮะ ไม่สิต้องขั้นโอ้โหต้นไม้ โอ้โหไม่พอ research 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 เราเหล็กไม่ใช่เหล็กอันนี้เราต้องทำคออันนี้ให้เยอะขึ้น แล้วเราก็ส่ง อันนี้ในการรวบรวมทรัพยากร เราต้องรวบรวมทรัพยากรเยอะขึ้นฮะ นี่ เราต้องเยอะขึ้นกว่านี้ฮะไม่งั้นไม่ได้แน่ ตอนนี้พวกเขาเจออะไรเจอเหมืองเจอถ่านเอาถ่านมาก่อนแล้วก็ อยากให้เขาเจอผู้คนจัง Survival Exile Colony พวกเราไปเจอผู้คนระหว่างเดินทาง Dying Exile สถานที่ใกล้จะตายบางครั้ง เมืองนี้ก็เป็นเมืองที่แบบมีพวกเขาอยู่แต่สิ่งที่มีเยอะที่สุดเฮ้ย คน engineer เฮ้ยเยอะจัดเอาดิ เราต้องการอยู่แล้ว เราต้องการคนเยอะมาก ตอนนี้อาหารเราเยอะมากท่านผู้ชมเราได้เวลาต้องสร้างอันนี้ขึ้นมาละ สิ่งที่เรียกว่าหนึ่งสอง ตรงนี้แล้วก็ research ไม่ได้อีกแล้วเหรอ คือตอนนี้ถ่านเราแบบ ถ่านเราจะติดลบไงเราเหลือเวลาสิบห้าชั่วโมงในการหาเราต้องหาให้ได้เยอะกว่านี้ โอ้ยต้นไม้ เราทำโอไปเลยได้ไหม อ้าวสร้างผิดที่ เอานี่เราสร้างอะไรไปเนี่ยโอ้โห ไม่เป็นไรผิดก็ผิด ผิดก็ปล่อยมันไปแต่เราต้องเก็บถ่านให้ได้เยอะที่สุด อ่ะช่างมันช่างมันช่างมัน เราต้องสร้างอันนี้ดิเออก็ว่ามันแปลกๆ นี่อันนี้อันนี้อันนี้ สร้างต่อฮะสร้างต่อสร้างต่อ โอ้ยโอ้เยอะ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 ตอนนี้ตอนนี้เป็นปัญหามาก ตอนนี้เราเป็นปัญหามาก มีผู้คนมากมายฐานเราต้องหาไงไม่งั้นไม่ไม่รอดแน่ ตอนนี้เราได้เยอะอยู่ปะ วิฐานเกินแล้วสวย ตอนนี้ฐานเกินสิ่งที่ไม่เกินมีอยู่ คืออาหารอาหารพอป่ะพอ ตอนนี้จะตึงนะท่านผู้ชมเริ่มตึงแล้วเพราะว่า คนมันเริ่มเยอะพอเริ่มเยอะเราต้องหาทรัพยากรที่แบบมันเยอะกว่านี้แล้วไง ไม่งั้นเราไม่รอดแน่ ใช่ ไม่งั้นเราไม่รอดแน่ท่านผู้ชม ความหวังของพวกเรา ที่ตอนนี้เยอะขึ้นแล้ว สวยดิ งั้นแบบนี้สิ่งที่เราต้องทำต่อไปคืออันนี้ฮะ research แล้วก็กด O ตอนนี้อาหารเราเยอะมาก เราน่าจะกด O ได้ เรามาทางนี้ต่อเลยฮะ มาตรงที่สถานที่เรียกว่า The Temple หรือ Fate Keeper Fate Keeper ฮะ ใครผิดศาสนาจักรจับฟาด เราจะไปในรูปแบบของความรุนแรงแล้ว อุ้ย โอ้โห มันลงล็อกพอดีเลย ตอนนี้เราจะเป็นศาสนาจักรแล้ว ปล่อยพวกเขาพูดจะเสียคนไปลอนดอนถึง ยี่สิบหก คนไม่ปล่อยฮะ ตอนนี้เราต้องลดจำนวน ตอนนี้มัน ห้าสิบสองนะเยอะมาก เราต้องสร้างเซ Fate Keeper แล้ว เสร็จสวย เอามาเลย สร้างมาแล้วเจ้าหน้าที่ ตอนนี้บอกเลยว่าโดนฟาดแน่เอง หลังลาย บอกเลยว่าหลังลาย ไม่ลายให้มันรู้กันไป เดี๋ยวก่อนนะ อุ๊ย ทำไม นั่นไงเดินแล้ว พวกเราเริ่มมีความหวัง พวกเรากำลังจะรอดตาย เฮ้ย โห เหล่าผู้คนตอนนี้ก็เริ่มจะมีความรอดตายแล้วนั่นเองนะท่านผู้ชม ถ้างั้นเราตัด part ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ ใครที่ชอบยังไงช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะ ส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม บ๊ายบาย